จะไปไหน
ล่าสุดพี่น้อง คนเต็มเถียงนา มาเบิ่งน้ำท่วม
กลับบ้านเหรอ
พู้น ไปย่างนำป้าเอื้อยพู้นลูก ไปส่อนปลาปะ ตำเตียงแต่เมื่อวานนี่ เอาน้องขึ้นนำแน่ลูก ไปขึ้นนำอีลอยไวลูกไว ไปขึ้นเล่นนำอีลอยพู้น สิไปส่อน ทินเอ้ย เอาลงน้ำเฮ็ดหยังก่อนนั่นน่ะ ล่าสุดพู้น คนเต็มเถียงนา ฝนตกแต่อยู่เถียงนาบักไก่น้อย
ขึ้น ป้า ไก่มันสิบ่ตกหนองอีกวะ อ้าว ลืมเปิด บ๊ายบาย
ไปอีกบ่มื้อแลง
จักแล้ว บ่ได้ถามแม่
โอ้ย ไปในไสกะแต่บ่ไปเด้ เออ มันยังบ่ได้หลายปานใดเด้นี่ป้าเอื้อย มันบกลงมาแฮงหนึ่งเนาะ สิส่อนไปลงหนองใหญ่เบิดบ่ป้าเอื้อย ฮะ เด้อ้ายนะเอามา <coughs> เจ้านะสิลงนะ ระบาเท่นไหนบ่ น้ำท่วมเถียงนา น้ำท่วมเถียงนาเฒ่าแม่ น้ำจนว่าเต็มหนอง ครับ
หนูจะมาเล่น
ฮะ ตอนเย็นจะมาเล่น ไอ้บ่าวก็ปิดจักรก่อนแหละ
มันก็แห้ง
เออ มันก็แห้งแล้วเฮ้ย น้ำไปตามพ่อมา
เปิดประตูตรงนั้นให้มันใหญ่หน่อย
โอ้ย เข้าได้อยู่ลูกหลา
เออ มันเข้าได้อยู่ ไป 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 ตอนนั้นที่จะโทรอะ โอ้ย
ให้พี่กระถินครับ วิดประตูอีลอยจังครับ
ออกมา ครับ ผมเป็น ไป ยายโทรไปตาม ครับ ผมเป็น
อันวิดประตูแล้วให้เอื้อน้ำครับ โอ้ย เดี๋ยวขี่รถตามไป ไม่อยากจะพูดเลย คนจะลงซ่อนน่ะ ไอ้เสื้อสีเหลืองๆ น่ะ น่ะ ไอ้คนจะลงซ่อนน่ะ ตะลุลงเลยได้น่ะ
โอ้จุลบริยะ
ในน้องนะมันยังลงเลยเลยได้คันบ่ซ้อมนะ
เอาลงลงเลย
บ่เฮ็บอันนี้ผู้สิลงสอนไปนำมาให้หยัง
ลงเลย ลุก
โอ้เอาคนนะ เอามาลง
ลงเลยแม่เอาลงอีก
เอ
เอา
ย่านบ่บัดนี้
มันเลิกลงเลิกลงเด้
โอ้ย เออเป็นอะไรแท้เนาะ
แน่นี่จะลงแท้
ขึ้นมาลูกหลา เล่นตั้งแต่ลงไปฮอดพอได้บัว ปู่ห้องลง
บ่ไกลจำมันสิเล่นอยู่เป็น
เฮาว่าสิเอาโป๊บแหละ
ตรงนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ขึ้นนะแม่
ไอเทนไปลงผู้ข่อยอยากลงน้ำค่ะข่อยลอยน้ำบ่เป็น
ก็จะดึงจะลงน้
ข่อยลอยน้ำบ่เป็น ลงฮิปเจ้าว่าลอยน้ำบ่เป็นเสือซูซี่มันหัวซัก
ลุงจะได้เจ้าต้นนักนะ แม่เลิกเยอะมาเลิกได้นี่อยู่พี่ทำนี่ ทำนี่เอง
อ่านฝามาหา
ลงมาโลดลงมาโลด
ขึ้นมาลูกขึ้นมามันแดดนะ เฮ้ยพาลูกขึ้นมานะมันแดดนะโอ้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 ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าลงไป น่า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  น่า
เดี๋ยวกินได้
น่า
ไปยืนดูสิ
ฮะ
ไปยืนดู
มันท่วมหัวหนู
เบาอีฟเขาบอกว่ารอแม่นอนก่อน
เออมาห้ามช้า เนี่ยมาเข้าห้องน้ำ
รออะไร
โอ้มันหอดหมดเลยนะลูก เจ้าบ่ได้ไปเลย
พ่อแล้วลูกหลาพ่อเลยเจ้าเล็ดลายเลย ถอดออกเลย
นี่นี่นี่
ถอดออกเลยเสือนะถอดออกให้นี่
โอ้ยถอดยังร้อนแห้งคือปุ้ยนั่นเองมั้ง
มันนั่น นุ่งเสือเปียกลาย โอ้ยเจ้าน้อยโง่เมื่อผัดเมื่อเล่นอีก สิแก่อ้วนพี่น้องวันนี้แก่แยง
แกแยงกับลูกปลาที่มันยังละลายนี่มีแต่ลูกปลานิล
โอ้ยโอ้ย อยากลงน้ำพี่น้องเลย บ่ลงพนาลูกเอื้อยมีกับบ่ได้ลงนั่นน่ะนะ
ข้ามาจูบหน้ามาใส่ก่อนจ้า พวกผู้ช่วงข้าสอนอยู่
ไปหาเอื้อยมีไปลูก
กินน้ำแล้วทางนี้
เฮ้ยน้ำเข้าจมูก
โอ้ยกูสร้าง
ปล่อยมันล่องเลยได้
หวยสอนเทินหาหน้าที่เรายังบ่สอนกันเลย กินแบบคำมา
ตีนโหลดปะเอื้อยเอ้ย
ขี่รถป้าน้องแน่นะ
มาแล้วพี่น้อง ใครหัวอีกได้
ล่าสุดได้เสิร์ฟ
ล่าสุดพี่น้องไก่น้อยจมน้ำมันมีคอนบ่ปะเอื้อย มันมีคอนบ่ มันเตะยังเตะมันต้องเตะยังสักอย่างมันแหล่นลงไปเนี่ย ออกเบิดเลย
ใหญ่ไปใจยกขึ้นไปเทน
น่ะไอ้เส้นยกขึ้นนะลูกมันออกเบิดเลย
เทนออกมาเลย
พี่น้อง ล่าสุดไก่น้อยจมน้ำ <laughs> ผู้ฮีพองน้ำกกวก
กูเห็นแต่ตอนมึงเสิร์ฟมา
ไอ้พาเอาไปปล่อยเด้อไอ้
ติดลงมาแล้วแม่นั่นนะ
สิลงในปะเอ้ย
ลูกปลานิน ลูกปลานิน นี่ไงลูกปลานิน
มีหอปลาจีนเนาะ
ปลาจีนเอามาแต่น้องนั่นเด้ เอากระทังไปตักปล่อยลงโลด
เลือกเอา
เรื่องเด็ดตัวหน่อยบ่
เอาเลือกเอาปลานี่นะหนู
เลือกเอาปะเอ้ย มันสิตาย ตัวใหญ่นะเอาไปทอด โอ้ย
ปลาตะเพียนด้วย
จับค่อยๆค่อย
เอาแต่ต้นน้อยเฮ้ยตัวใหญ่บ่เอา
เอาไหม ปลานินละจับปลาได้ปลานินนะ
มีการรับใช้ เอาก่อนตัวแดงนะปลานินนะตัวใหญ่เนาะ
นั่นแหละแก้มแดงจะไปตัว
เอาทอนเทนเอามือทอด
ตัวแดงเอาไปทอดเอาคิม
ทีมลงทั้งนั้นยังเขาไปทอดทีมลง
ปลาตะเพียนด้วยตะเพียน
ปลาตะเพียนไอเทนเจ้าหูจักบ่ปลาตะเพียน
เงยหน้าลูก
นี่เหรอ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันขาดหายใจนี่นี่
เอาไปปิ้งนี่นี่
นี่ไปปิ้งเนี่ย
เอาตะเพียนแล้วไปปิ้ง
ได้ไหม
โอ้ยปลานี่แหละ
โอ้ยกระโดดออก
พอดีพอดีทำนี่
พอดีปล่อย
พอดีปล่อยปลาเอื้อยวะ
มันนะ
ล่าสุด ลงไปเสือเอาไก่น้อยอยู่น้องน้ำปูฮิป
ตกแต่นุ่ยก็ตกได้ด้วยแต่ตอนหนึ่งขึ้น
คาดว่ามันบดจะเหลือกไป
ด้วยแต่ตอน
เอาปลาตะเพียนใส่แน่
ปลาตะเพียนเฮ้ย
ที่ได้ปลาตะเพียนด้วยลูก หัวหาได้ไข่ปลาไม่ใช่ไข่ปลาป่ะ
นี่เหรอ
ไม่เหลืองๆอ่ะไม่ใช่ไข่ปลานิลป่ะ
ไข่ปลา
ไข่ปลานิลออก
บาดแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย
ไข่ปลาออกแล้ว
ปลานิลมันออกไข่แล้วนะ
เหลือไข่ปลาเต็ม
มันออก
กุ้งก็มีอ้ายนะในตีนมักเทนน่ะ
แทนเก็บกุ้งแทน
เอาทิ้งอีก
เก็บเขาเป็นปัดออกเลยโอ้ย
มาจ้า
ครับ ไป
ไปแล้ว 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 ไปแล้วเลย ไปแล้วเลยนี่ นี่แม่ปลานิลเนาะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ไก่อยากเล่นน้ำก็ยังไม่บอกเลย
หัวอีกได้ <laughs> ละบ่าว หัวอีกได้ หมู่เอิ้นเอามาเด้อขวัญเอ้ย หัวยุ่มๆ
แม่นมาไก่นะ มันก็ย่างลง ย่างลง
ไก่อยากเล่นน้ำก็ไม่ยอมบอกเว้ย
ไวเกิน
บาย บายบาย ไม่ได้ เดี๋ยวหนูไปจับมันเลย
รอบสองพี่น้อง รอบสอง
รอบนี้นะ ไม่คือเลย มึงจะเต้นไปไหน
ปลาจีน ปลาจีน ปลาจีน
ตัวเดียว มันบาดเจ็บนะ มันมีเลือดด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนึงจะเต้นเอาไง เอา
เต้นดงเด้งดงเด้ง แหน่แพ้กระตุก
โอ้ เต้น เอาตังค์ผมมา ตังค์ผมมาแล้ว
ตังค์ใครลอยนะ
ตังค์ผมนี่แหละ
5,000 กีบ โอ้โห
มันเยอะมาก
มีตังค์ลอยด้วย
มาพี่ มาพี่ มาสนพี่
ปลานิล
เอามานี่
จะสิแห้งไร เก็บมันเสีย
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวน้ำมักเลย
โอ้ย ตายแล้ว ปลาตัวนั้นมันมีเลือด
มันยังไม่ตายหรอก
เออ ยังไม่ตายแล้ว
จับเลย
จับไปเอ้ย จับ
เออ มันเจ็บ มันบาดละ
ไอ้ปลาเนี่ย
ปลาไล่กัดมันเลยนะ
บาทที่สองอันเนี้ยคือเก่า
เอามาแต่น้องบ่ตึง
เออ ปลาจีนมันมาแต่น้องหมดเลย
เอามาแต่น้องตัวนั้นบ่
เออ
เออ หายังว่าปลาจีนตึกมา หายังว่าน่ะ
มันที่ว่าแหวันนั้นมันโดนบาดนะ โดนแห
มืออาบน้ำนะลูกเนาะ
ยกหน่อยพี่เต้นยกให้มันกด
พี่น้อง เสิร์ฟขึ้นมาแต่หนองน้ำ
จับ เอาลูกมันนี่เด้อ เดี๋ยวมันตาย เร็ว
เป็นอะไรลูก จมน้ำ โอ้ย จะแม่นบ่ย่านน้ำย่านในดิ
ใส่แผลมันทางนี้หน่อย
โพด แล่นน้ำกับบ่ทัน
นั่นน่ะเยอะเลยนะ
ปลาน่ะ เอานะแม่ ปลาหยังเกาะ ปลาในมือไอเทนน่ะ
กุ้งในเทนในมือจ้ะ
ลาละเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
หมดแล้วบ่
ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี